สำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือทำธุรกิจแหละบางทีเราทำงานนี่ดีแทบตายเลยแต่ว่าพอนำเสนอทีไรนี่เสียคะแนนทุกทีการนำเสนองานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับพนักงานทุกๆระดับเลยนะบางคนคิดว่าเอ้ยฉันเป็นระดับปฏิบัติการไม่ต้องไปนำเสนอใครหรอกให้เพื่อนที่มีความสามารถมีความถนัดเป็นคนเสนอดีกว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยให้จงรู้ว่าเราขาดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ของแท้ในตัวเราคนที่เป็นคนพูดก็จะกลายเป็นคนที่เป็นของแท้แทนเราไปนี่คือสิ่งที่น่าเจ็บใจมากเลยในมุมเจ้าของธุรกิจก็ยิ่งจำเป็นโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจ SME นะอย่าลืมนะบทบาทที่แท้จริงของเราเนี่ยเราไม่ใช่แค่นักลงทุนในฐานะเจ้าของธุรกิจแต่เจ้าของกิจการคือนักการตลาดเบอร์หนึ่งของบริษัทเราเลยดังนั้นการนำเสนอทุกรูปแบบเราจะต้องทำให้เขาเชื่อถือเราให้ได้ถ้าหลายคนที่ยังติดในเรื่องความกังวลทุกครั้งที่ต้องนำเสนอเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับวันนี้เนี่ยมีเคล็ดลับแนะนำง่ายๆ5ขั้นตอนสิ่งที่1ก็คือกำหนดวัตถุประสงค์ในการนำเสนอให้ชัดเจนว่าการนำเสนอครั้งนี้ของเราเนี่ยเราจะขอใช้เวลาเท่าไหร่และพูดให้บรรลุวัตถุประสงค์อะไรบ้างนะอย่างเช่นพูดให้บรรลุวัตถุประสงค์ให้คนมีความมั่นใจในกลยุทธ์ของบริษัทพูดให้คนมีความมั่นใจในสินค้าที่บริษัทคิดค้นมาหรือพูดให้เจ้านายมั่นใจในการบริหารงานของเราว่าเราเข้าใจปัญหาแล้วเราก็ออกแบบการแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วดังนั้นวัตถุประสงค์เป็นเรื่องแรกที่เราต้องจัดการก่อนหลักที่2คือถ้าเป็นลักษณะการนำเสนอต่อหัวหน้างานเนี่ยหัวใจสำคัญที่สุดก็คือเราต้องรู้สไตล์ของหัวหน้างานของเราว่าเขารับข่าวสารแบบไหนถ้า present ต่อลูกค้าก็ต้องรู้ว่าลูกค้าโดยทั่วๆไปเนี่ยชอบรับข่าวสารในรูปแบบไหนซึ่งแน่นอนว่ารูปแบบในการรับข่าวสารมันมีไม่กี่แบบบางคนชอบเห็นภาพข้อความน้อยๆบางคนชอบข้อความน้อยฟังเยอะบางคนชอบรายละเอียดบางคนชอบสรุปและคนส่วนใหญ่เนี่ยในทุกวันนี้นะสมาธิสั้นให้รู้เลยว่าถ้าเราใช้ข้อความเยอะเนี่ยไม่น่าสนใจแน่เราก็ต้องมีภาพประกอบและใช้เฉพาะข้อความลักษณะเป็นวลีไม่จำเป็นต้องจบประโยคแล้วก็พูดขยายความเอาเราต้องรู้หลักว่าถ้าหัวหน้าบางคนเขาอยากรู้รายละเอียดมากเราก็ต้องเตรียมรายละเอียดไว้แต่เจ้านายบางคนเขาประมวลผลไวเราก็รีบเข้าสู่ภาพใหญ่แล้วก็เดินเรื่องสักพักหนึ่งรายละเอียดบางรายละเอียดที่เกี่ยวข้องแล้วเข้าถึงบทสรุปให้เร็วหัวหน้างานแบบนี้ก็จะชอบแต่ก่อนที่เราจะกลับไปฟังคลิปกันนะครับสำหรับคนที่ทำงานคนเดียวหรือทำธุรกิจเนี่ยรู้สึกว่าโอ้มันเหนื่อยเหลือเกินทำไมผลลัพธ์มันไม่เกิดสักทีวันนี้ผมมีความตั้งใจเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า One Man Show ซึ่งจุดประสงค์ในการเขียนหนังสือเล่มนี้ที่ชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า One Man Show เนี่ยมันมาจากการที่ผมเนี่ยผ่านด่านของการเป็นลูกจ้างมืออาชีพจนมาเป็นเจ้าของกิจการที่พาบริษัทเข้าไปจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นี่คือหัวใจที่ผมสกัดมาจากประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวจน ประสบความสำเร็จแล้วใครล่ะที่เหมาะสำหรับอ่านหนังสือเล่มนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะเรื่องราวเหมาะกับทุกๆเรื่องตั้งแต่เรื่องของการทำงานให้ประสบความสำเร็จการเป็นลูกน้องที่ดีเป็นหัวหน้าที่ดีมีสอดแทรกไว้หมดทั้งหมด50 บทเรียนรู้ด้วยกันราคาหนังสือเล่มนี้นะ285 บาทเฉลี่ยแล้วเนี่ยบทเรียนรู้ละ5 บาทกว่าๆถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ข้างล่างแล้วสามารถกดลิงก์เพื่อสั่งซื้อได้เลยพอเรารู้วัตถุประสงค์ในการสื่อสารของเราแล้วแล้วก็รู้สไตล์การรับข่าวสารก็มาถึงข้อที่3นั่นก็คือทุกขณะที่เรานำเสนอเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบเป็นชุดๆที่เราต้องห่อหุ้มไปด้วยกันแล้วองค์ประกอบนั้นมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือเนื้อหามีภาพมีถ้อยคำถ้อยคำมันมีความแข็งแรงที่ต่างกันมีเรื่องของน้ำเสียงด้วยมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมีเรื่องของภาษากายโดยเฉพาะภาษากายที่มาจากแววตาของเราเนี่ยถ้าเราแบบเงยบนไม่สบตาใครเลยอันนี้เสียคะแนนแน่หรือก้มทักหัวรองเท้าอย่างเดียวนะไม่มองหัวหน้าเราเลยเสร็จอีกต่อให้เนื้อหาดีขนาดไหนนะเตรียมมาพร้อมเลยแต่เวลาพูดไม่สบตาคนสบตาแต่สไลด์เนี่ยถือว่าไม่ผ่านละมันจะไม่มีชีวิตชีวาจังหวะเดินเรื่องมันควรเดินแบบมีพลังงานที่ดีอย่าพูดแบบเรื่อยๆเปื่อยๆเรื่อยๆเปื่อยๆหัวหน้าจะเซ็งนี่คือกระบวนการที่เราต้องเข้าใจข้อต่อมาข้อที่4นะครับเวลานำเสนอเนี่ยมันต้องมีโครงสร้าง3ส่วนนะหนึ่งก็คือเรามีโครงสร้างสำหรับการเริ่มต้นแล้วก็การดำเนินเรื่องกับสรุปจบประเด็นสำคัญก็คือตอนขึ้นต้นเนี่ยต้องทำให้คนมีพลังงานสูงก็คือต้นต้องตื่นเต้นและกลางต้องกลมกลืนตอนจบต้องจบจับใจหลายคนเวลาขึ้นจั่วหัวเป็นเรื่องนี้ทำให้คนคาดหวังว่ามาทางนี้แน่แต่ตอนดำเนินเรื่องไปอีกทางนึงเลยอย่างนี้เรียกว่าขาดความกลมกลืนแล้วพอถึงท่อนจบเนี่ยสรุปจบไม่ลงมึนไปหมดวนไปวนมาวนไปวนมากลับไปที่เก่าอีกนั้นประเด็นสำคัญก็คือตอนเริ่มต้นเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5-10% ของเวลาแล้วตอนกลางเนี่ยใช้ 80-90% และตอนจบก็ 5-10% ถ้าเป็นแบบนี้คนก็จะเก็ตเรื่องราวทั้งหมดรวมถึงสรุปจบและจำบางสิ่งบางอย่างกลับบ้านได้ไป4ขั้นแล้วนะครับขั้นสุดท้ายนี่ถือว่าเป็นขั้นสำคัญในการ present ต่อหัวหน้าหรือลูกค้านั่นก็คือช่วงของการฟังเพราะว่า present นี่ไม่ใช่พูดอย่างเดียวนะมันต้องมีเรื่องของการฟังจากที่หัวหน้าถามหรือลูกค้าถามเราประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเราต้องฟังให้เข้าใจก่อนตอบเมื่อเราฟังเข้าใจคำถามแล้วเราก็ตอบให้ตรงประเด็นอย่าอ้อมไปอ้อมมาถ้าไม่รู้ตอบไม่ได้ก็บอกไปเลยว่าจะไปทำการบ้านมาเพิ่มอย่ามั่วเข้าไปเพราะหัวหน้ากับลูกค้าเขารู้ว่าเรารู้จริงหรือไม่รู้จริงและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเสนองานยังไงให้เข้าตาหัวหน้า